หลวงตานี่แก่มากแล้วนะจะประกาศเรื่อยๆนะ คือการแก่มากของหลวงตานี่หลวงตาไม่ได้ห่วงตัวเองนะ ห่วงบรรดาพี่น้องทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธมาดั้งเดิมต่างหากนะ เพราะ ที่ว่าห่วงพี่น้องหลายไม่ได้ห่วงหลวงตาคือ ห่วงในการแนะนำสั่งสอนแต่ไม่ได้สั่งสอนพี่น้องหลายนาน เดี๋ยวก็ตายไปละ ก็ตายไปผู้มาสั่งสอน มันก็มีนิสัยวาสนาต่างกันนะ เช่นอย่างท่านแสดงไว้ในตำรา พระ พุทธเจ้า ทรงแสดงไว้อย่าง แม่เหมาะเลยว่า พระอรหันต์นั้นสิ้นกิเลสเหมือนกันก็จริงอย่างฟังจริง แต่บุญญานุภาพหรือ นิสัยวาสนาบุญญาภิสมภารนี้มีความเหลื่อมล้ำต่ำสูงต่างกันนี่ฟังตรงนี้นะ เรื่องความบริสุทธิ์นี้เสมอกันหมด นับแต่พระพุทธเจ้าลงมาถึงสาวกองค์สุดท้าย เป็นธรรมชาติเสมอกันหมดท่านแสดงไว้ไง เป็นบาลีว่านัตถิเสยโยปาติโย ไม่มีความยิ่งหย่อนต่างกันแม้นิดหนึ่งเลยนี่คือความบริสุทธิ์ ของพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลาย แต่นิสัยวาสนาของแต่ละท่านนะท่าน ตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมานะ ทำความปรารถนาแตกต่างกัน แตกต่างยังไงคือมุ่งจุดสุดยอดก็คือขอเป็นอรหันต์ด้วยความพ้นทุกข์อย่างเดียวกัน แต่ เครื่องประดับนั้นให้เป็นพระอรหันต์ด้วยนะ ไม่ให้มีบุญญาภิยมพานวิสัยวาสนามีแยกคายทางนั้นเด่นทางนั้นเด่นทางนี้ต่างๆกัน ท่านทำความปรารถนาไว้อย่างนั้น นี่พอ สมบูรณ์เต็มที่จิตบริสุทธิ์แล้วนิสัยวาสนาบุญญาภิยมพานซึ่งเทียบกับกิ่งก้านสาขาดอกไม้ดอกใบของไม้ต้นนั้นแตกกิ่งแตกก้านไปต่างๆกันนั่นแหละ เป็นอย่างนั้นนะ ไม่ใช่ว่าไม้ต้นเดียวกิ่งก้านจะเพราะไม้ชนิดเดียวกันกิ่งก้านจะเหมือนกันหมดไม่เหมือน กิ่งก้านสาขาดอกใบจะแตกต่างกันไป ในนามของไม้ชนิดนั้น อันนี้ในพระนามของ สาวกทั้งหลายก็เหมือนกัน เป็นความบริสุทธิ์ล้วนๆเหมือนกันนะนิสัยวาสนาจึงแตกต่างกัน มีความลึกตื้นหนาบางกว้างแคบต่างกันมากทีเดียวเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงได้ทรงยก ตั้งสมณศักดิ์ให้พระพูดง่ายๆท่านเรียกว่าเอตทัคคะ คือเลิศคนละทางละทาง ไว้เพราะพระองค์ทรงตั้งก็มี80 องค์ บรรดาพระอรหันต์ทั้งหมด พระองค์ทรงตั้งเอตคะคือสมณศักดิ์ให้พระอรหันต์80 องค์ ยกตัวอย่างเช่น พระสารีบุตรเนี่ย ยกย่องทางสติปัญญา เฉลียวฉลาดมากในบรรดาสาวกทั้งหลายพระสารีบุตรเป็นที่หนึ่งนะเห็นไหมล่ะ ท่านตั้งไว้แล้ว แล้วบรรดาฤทธาธรานุภาพทั้งหลาย นี่มีพระโมคคัลลาเป็นที่หนึ่งในบรรดาสาวกทั้งหลาย การกล่าวตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าท่านเหล่านั้นไม่มีปัญญาไม่มีวิชามีแต่ผู้นี้แหลมกว่าเพื่อนจึงยกให้เป็นอันดับหนึ่งเสียอันดับหนึ่งเสียอย่างนี้ อย่างพระศิวลี นี่เป็นผู้มีเจริญราชมากไปที่ไหนเกลื่อนไปด้วยเจริญราชเครื่องปัจจัยทายทานต่างๆไปที่ไหนเกลื่อนไปหมดเนี่ยยกให้พระศิวลีเป็นผู้มีเจริญราชมากอติเรกลาภมากในบรรดาสาวกทั้งหลายพระศิวลีเป็นที่หนึ่งนั่นเป็นอย่างนี้นี่เรายกมาเพียงสามประเภทนี้นอกนั้นท่านเด่นคนละทางละทางละทางไปอย่างนั้นนี่หมายถึงกิ่งก้านที่แตกออกแขนงไปไม่เหมือนกัน แต่ความบริสุทธิ์นั้นที่เรียกว่าต้นลำนั่นเหมือนกัน ทีนี้ก็ที่พูดเราพูดแต่ที่นี้ เราไม่ได้พูดถึงวัดลอยของสาวกทั้งหลายนะ เราก็พูดตามภาษาของเราด้วยความที่เราเป็นห่วงพี่น้องทั้งหลายนั่นก็คือว่าในระยะหรือปัจจุบันนี้รู้สึกจะมีเราแล้วเป็นผู้ที่ออกหน้า กว่าบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายอันนี้เราก็ไม่ ได้เหยียบย่ำทำลายท่านนะเราปรากฏในสายตาของพี่น้องทั้งหลายก็ปฏิเสธกันไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เริ่มต้นมาตั้งแต่โน่นน่ะเอาเปิดให้ฟังชัดเจนชัดเจน ตั้งแต่วันที่25 พฤษภาคม 2493 เนี่ย หลังวัดดอยธรรมเจดีย์นั่นเป็นวันตัดสินกันระหว่างวัฏจักรกับวิวัฏจักรหรือวิวัฏธรรม ขาดสะบั้นจากกันในคืนวันนั้นแล้วกิเลสมุดมอดลงไม่มีอะไรเหลือมีแต่ธรรมข้างแท่งกระจายครอบโลกธาตุนี่หัวใจเพียงหนูตัวหนึ่งมันก็เป็นในหัวใจจะไม่ให้พูดได้ยังไงแต่ก่อนมันไม่เป็นก็บอกว่าไม่เป็นใช่ไหม ก็เมื่อมันเป็นแล้วมันเป็นอยู่กับเจ้าของใครเชื่อไม่เชื่อไม่ได้สนใจกับใคร มันเป็นอยู่กับเจ้าของจะเอาอะไรมาเชื่อไม่เชื่อเจ้าของเชื่อใครนั่น มันกระจ่างขึ้นมาเนี่ยนะ เพียงเท่านั้น มันเป็นยังไงที่นี่ในหัวใจดังที่ท่านทั้งหลายได้ทราบแล้วเนี่ยนี่แหละที่เราทำประโยชน์ให้โลก ในเบื้องต้นนี่อันนี้จะก่อน กิเลสตกเวที ธรรมครองเวที ในวันนั้นเวลาก็บอกเรียบร้อยแล้ว5 ทุ่มเป่งพอดี หลังวัดดอยธรรมเจดีย์นี่จะลืมไม่ได้เลยเราฝังลึกมากทีเดียว เพราะฉะนั้นพูดเมื่อไรจึงไม่มีคำว่าจืดจางนะไม่มีสดสดร้อนๆตลอดเวลาเพราะธรรมชาตินี้เป็นธรรมเที่ยง ท่านบอกว่านิพพานเที่ยงคืออะไรฉันใดอันนี้ฉันนั้นอันเดียวกัน เพราะงั้นจึงไม่มีจืดจืดจางจางอะไรไม่มีอันนั้นเป็นสมบูรณ์อันนี้คำว่าเที่ยงสดสดร้อนตลอดเวลา ตั้งแต่บัดนั้นมาถึง พระสงฆ์ก็ พัวพันเราอยู่แล้วตั้งแต่ ยังไม่ถึงวันนั้นก็ดี พอหลังจาก ถวายเพลิงคือเผาศพหลวงปู่มั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วบรรดาพระเจ้าพระสงฆ์ที่มีครูบาอาจารย์เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรเสียร่มโพธิ์ร่มไทรได้พังลงไปเสียพระแม่อาจารย์มั่นมรณภาพและจุดสุดท้ายในวันนั้นเผาศพท่านนั่นละนี่ว้าเหวสุดยอดเลยพระสงฆ์องค์พระเจ้าแตกสารท่านเซนหาครูหาอาจารย์ ไอ้เราก็กำลังหัวเลี้ยวหัวต่อใน3 เดือนนี่จากเผาศพไปถึงวันที่15นี้เป็นเวลา3 เดือนอันนี้จิตจะหมุนเป็นธรรมจักรฟังให้ดีนะนี่เวลาเราตายจะไม่มีใครพูดเราจึงบอกว่าพูดเราห่วงพี่น้องทั้งหลายทำเป็นธรรมสดร้อนๆทำพระพุทธเจ้าเลิศเลอขนาดไหนเอามาประกาศให้พี่น้องหลายฟังเวลานี้โกหกเรื่องไหนเหลือนู่นน่ะฟังที่น่ะ ทีนี้เวลา พ่อแม่ครูอาจารย์มันมรณภาพไปแล้วนี่แหละวิ่งหาครูอาจารย์ไอ้เราเป็นถูกตัวถูกเกาะตัวหนึ่งแหละวิ่งหลบ ตลอดเวลาเหมือนผู้ต้องหา เพราะเวลานั้นจะอยู่กับใครไม่ได้แล้ว เป็นเวลาที่ทำกับกิเลสฟาดกันตลอดเวลาเข้าวงในตลอดด้วย เรียกว่าธรรมจักรนี่ละทำงานฆ่ากิเลส โดยลำพังตนเองโดยอัตโนมัติถึงขั้น สติปัญญาซึ่งเป็นเรื่องของธรรมสังหารกิเลสแล้วเป็นอัตโนมัติเหมือนกันกับกิเลสทำลายสัตว์โลกกิเลสทำลายสัตว์โลกคิดออกแง่อะไรมุมใดมองเห็นอะไรเป็นกิเลสไปหมด กิเลสออกทำงานไม่ว่าจะเห็นได้ยินได้ฟังคิดอ่านเรื่องอะไรกิเลสจะจูงไปจูงไปจูงไปนี่คือกิเลสทำงานโดยอัตโนมัติในหัวใจของสัตว์ทั่วแดนโลกธาตุทีนี้พลิกกันปั๊บนะ การบำเพ็ญคุณงามความดีนี้ตั้งแต่วันล้มลุกคลุกคลานนะ เหมือนเขาฝึกหัดมวยแล้วที่เรียกกันต่อยเขาสอบเตะเขาสอบซะก่อนต่อไปก็ต่อยคนเข้าใจไหมแล้วขึ้นเวทีหลวงด้วยเวทีโลกได้ด้วยนั่นทีนี้การฝึกหัดตัวเองเพื่อเข้าสู่คุณงามความดีต้องฝึกหัดไม่ฝึกหัดไม่ได้นะเราจะเข้าใจว่าจะดีเด่นขึ้นนะคนเราต้องได้รับการฝึกหัดฝึกหัดไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่สอนพระพุทธเจ้าไม่สำเร็จพระพุทธเจ้าก็ฝึกหัดซะก่อน สำเร็จมาแล้วก็สอนวิธีฝึกหัดให้เป็นอย่างพระพุทธเจ้าจึงสอนเรื่อยๆทีนี้เวลาเราบำเพ็ญทีแรกมันล้มลุกคลุกคลานเพราะกิเลสมันรุนแรงกระแสของกิเลสนี่กระแสของน้ำมหาสมุทรสู้ไม่ได้นะมันรุนแรงกว่านั้นอำนาจของธรรมนี่เหมือนฝ่ามือกั้นมหาสมุทรที่กระแสของกิเลสนะ มันตีหงายตีหงายเอาหงายก็หงายนั่นแหละที่นี่เอากันล้มลุกคลุกคลานหลายครั้งหลายหนมันก็คอยล้มได้บ้าง ล้มได้เร็วลุกได้เร็วล้มได้ช้าก็ไปล้มได้ช้าก็ไปต่อไปก็ตั้งไข่ได้เลยนะ พอตั้งไข่ได้จิตค่อยเริ่มมีหลักมีหลักเริ่มหมุนตัวเข้าเรื่อยนี่เรียกว่าธรรมมีกำลัง จากการบำเพ็ญของเราทั้งหลายทุกๆคนเหมือนกันหมดนะเราอยากเข้าใจว่าใครจะวิเศษวิโสมันประจำอยู่ในนิสัยวาสนาของตัวเองทุกคนนั่นแหละใครจะมีวาสนาแต่การฝึกอบรมนี้ต้องได้ฝึกอบรมเหมือนกันเนี่ยทีนี้เวลา พ่อแม่ครูอาจารย์มรณภาพและหมู่เพื่อน ก็ตลอดเวลาเราจึงเป็นผู้เหมือนผู้ต้องหาหลบหลีก อยู่กับหมู่เพื่อนไม่ได้เพราะเนี่ย คือจิตดวงนี้กับกิเลสธรรมกับกิเลสอยู่บนหัวใจฟัดกันบนเวที คือหัวใจของเราไม่มีเวลาหยุดหย่อนเลย นี่เรียกว่าทำงานโดยอัตโนมัติเข้าใจไหมนี่ฆ่ากิเลสโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องบีบไม่ต้องบังคับมีแต่ลังเอาไว้ลังเอาไว้มันจะไม่หลับไม่นอน เวลาถึงเวลาหลับนอนมันไม่ยอมหลับนอนมันฟาดกับกิเลสตลอดเวลานี่เรียกว่า สติปัญญาเป็นฝ่ายธรรมสังขารกิเลสโดยอัตโนมัติท่านทั้งหลายฟังหลวงตาบัวตายก็ไม่มีใครพูดนะคำพูดอย่างนี้นะเพราะถอดออกมาจากหัวใจมาพูดนี่นะไม่มีคำว่าโสกทานนะ นี่เวลามันหมุนหมุนอย่างนี้แหละตอนหลังจากพ่อแม่ครูอาจารย์มรณภาพไปแล้วยิ่งหมุนใหญ่นั่นนะแต่ก่อนหน้านั้นก็หมุนอยู่แล้วตั้งแต่เวลาท่านป่วยก็หมุนหมุนอยู่แต่มันเป็นภาวะพะวนกับท่านมันก็ไม่ได้เต็มเน็ตเต็มหน่วยมือหนึ่งต่อยมือหนึ่งจับ ปากกามือหนึ่งเขียนอยู่อย่างนั้นนะมันไม่ได้ปล่อยเต็มที่ปล่อยเต็มที่มือเขียนเต็มที่คือว่าไม่มีภาระอะไรแล้วเอาเต็มเหนียวนี่แหละตอนเอาเต็มเหนียว บรรดาพระเณรทั้งหลายวิ่งตามโอ้ยโดดไปอยู่นู้นได้2 อาทิตย์บ้าง3 อาทิตย์บ้างโดดไปนู้นแล้วโดดไปนู้นแม้งั้นมีเพื่อนติดตาม ถ้ามีเพื่อนติดตามไปคนหนึ่งสองคนเป็นเหมือนน้ำไหลบ่าสร้างความกังวลให้เจ้าของไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยในการต่อสู้กับกิเลส เพราะงั้นจึงต้องหลบต้องหลีกต้องหลบต้องหลีกตลอดเวลาจนกระทั่งถึง3 เดือน ตั้งแต่เดือน3เนี่ยเผาศพนั้นแล้วกลับมาเดือนก็เป็นเดือน6เนี่ยกลับมาวัดธรรมเจดีย์ นี่แหละถึงได้มาฟาดกันลงที่นั่นขาดสะบั้นตรงนั้นแล้วจากนั้นหมู่เพื่อนก็เกาะเรื่อยเกาะเรื่อย สุดท้ายก็ติดเล็กติดน้อยติดมากเข้ามากเข้าจนกระทั่งถึงแมวยมแม่บวชแล้วติดหมด แล้วยิ่ง นำพี่น้องทั้งหลายแล้วเลยติดไปทั่วประเทศเข้าใจนี่ละการทำประโยชน์พี่น้องทั้งหลายก็เห็นเราไม่ได้พูดโอ้พูดอวดบรรดาพระสงฆ์ที่ทำประโยชน์ในปัจจุบันนี้รู้สึกจะเป็นหลวงตาบัว ที่ออกมากกว่าเพื่อนนะนี่ แล้วที่เวลาเป็นที่เราหลวงตาบัวเป็นห่วงก็คือว่า เวลาเราตายแล้วนี่กิริยาที่ออกอย่างนี้จะระงับดับไปจะยังเหลือแต่ความรู้สึกที่ได้ยินได้ฟังจากครูจากอาจารย์คือเราที่เคยสอนแล้วเท่านั้น ไม่สดสดร้อนต่อไปเพราะจิตใจกับกิเลสมีอยู่ด้วยกันจะสดสดร้อนตลอดไปไม่ได้นะ มันต้องมีจืดมีจางฟังครูบาอาจารย์เวลานี้สดสดร้อนพอห่างจากท่านไปแล้วมันจะจืดจะจางกิเลสจะเข้ารวมตัว แล้วมัดเราเหมือนจอกแหนอยู่ในน้ำอะไร เปิดจอกคนนี้ก็เห็นน้ำพอปล่อยมือเท่านั้นจอกแหนมันก็หุบปุ๊บเข้ามาปิดหมด อันนี้พอห่างจากครูบาอาจารย์เท่านั้นแหละ เรื่องของกิเลสมันก็หุบมาเข้ามาแหละพลิกหมด เป็นเรื่องกิเลสไปหมดนี่แหละที่ว่าเป็นห่วงพี่น้องทั้งหลายนะ เวลานี้เราก็ยังทำหน้าที่ให้ โลกยังได้พอตะเกียกตะกายดูถึงไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนแต่ก่อนก็ตามเราก็ทำเต็มกำลังของเราจึงได้ประกาศให้ทราบว่า จากนี้ต่อไปเรา นี่เป็นเรื่องของทองคำที่มีอยู่เป็นจุดมุ่งหมายของเราพร้อมกับพี่น้องชาวไทย62 ล้านคนนี่นะมุ่งหมายโดยหลวงตาได้เป็นผู้นำยังไงก็พยายามจะให้ได้ทองคำ10 ตันในคราวนี้นี่เป็นความมุ่งหมายของหลวงตาบัวที่เสียสละทุกอย่างเพื่อชาติเพื่อศาสนาของเราแล้วก็มาลงจุดรวมที่ว่าอย่างไรก็ขอให้ได้ทองคำ10 ตันนะในคราวนี้เพราะการที่เมืองไทยเราจะล่มจะจมก็เห็นต่อหน้าต่อตาด้วยกันถึงขนาดหลวงตาบัวร้องโอกเลยใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่จะจมจะจมมันจะมองหาความจมไม่ทันนั่นนะจะทำยังไงเดี๋ยวร้องโอกจากนั้นมาก็เอานั่นขึ้นแล้วนะ เราจะเป็นผู้นำได้แค่ไหนก็เอาละนะเอาเป็นก็เป็นตายก็ตายถึงได้ออกเป็นผู้นำพี่น้องหลายมาตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้แล้วเราก็พอลืมหูลืมตาอ้าปากได้บ้างแล้วที่นี่ทองคำใน10 ตันนี้เราคิดว่าไม่เหลือบากกว่าแรงของพี่น้องชาวไทยเราซึ่งเป็นผู้รักชาตินักเสียสละอยู่แล้วจะพยายามเก็บหอมรอมริบของแต่ละท่านละท่านมารวมกันคนละเล็กก็น้อยวันละเล็กก็น้อยอย่างไรเราแน่ใจว่าทองคำเราจะได้10 ตัน ทีนี้พอทองคำได้10 ตันแล้วไม่บอกลาแล้วกระบัวจะพังลงเองนะพังเวทีนะเพราะมันกระเสือกกระสนเพื่อทองคำ10 ตันนี้เท่านั้นเวลานี้ถึงร่างกายจะอ่อนเพลียมันก็ยังกระเสือกกระสนอยู่ในน้ำใจที่ไม่อ่อนต่อทองคำ10 ตันนะยังขอให้พี่น้องหลายได้เห็นใจในจุดนี้ให้ต่างท่านต่างพยายามกันนะทีนี้เวลาทองคำเราขึ้นถึง10 ตันแล้วนี้จะสง่างามประกาศทั่วโลกภายนอกนั้นจะทั่วถึงกันหมดเช่นเดียวกับเราทราบเขาทราบเรื่องของเราที่เมืองไทยจะจม ในครั้งแรกบอกว่า 2540พูดไม่ผิดนะนี่จะจมละเริ่มจะจมจะจมจะจมเด่นขึ้นเด่นขึ้นเราก็พยายามฟื้นทั้งของคนทั้งประเทศมาค่อยลืมหูลืมตาอ้าปากได้บ้างมาคราวนี้เราก็พอที่จะเอื้อมได้อยู่แล้วในทองคำ10 ตันเวลานี้ก็ได้5 ตันกว่าแล้วนะได้5 ตันกับเท่าไหร่ลืม ได้ ทองคำเรา ได้ทั้งหมดได้5 ตันแต่อยู่ที่นี่มัน 5.9 กิโลนะ นี่หมายถึงมอบกับคำหลวงแล้วนะ นี่รวมทั้งหมดรวมทั้งหมดทองคำเราทั้งที่มอบแล้วและยังไม่มอบเวลานี้ได้ทองคำ5 ตัน131 กิโลครึ่งนะ หรือ 5,131 กิโลครึ่งเนี่ยที่เนี่ยต่อจากนี้ไปเราก็จะขยับเข้าเรื่อยให้ถึง10 ตันนะขอให้พี่น้องหลายได้เห็นใจหลวงตานะ คือหลวงตาที่เห็นใจพี่น้องทั้งหลายเห็นใจขนาดไหนถึงขนาดเอาคอขาดเลยเชียวนะไม่ใช่เล่นๆนะ หลวงตาช่วยชาติศาสนาคราวนี้หลวงตาเอาคอเป็นประกันเลยไม่มีคำว่าสะทกสะท้านถึงจะกลัวจะกล้ากับอะไรไม่มีนี่จะให้เป็นไปตามความมุ่งหมายสละทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นหัวใจของพี่น้องของหลวงตาที่มีกับพี่น้องทั้งหลายนะแล้วก็ขอให้ สนองกลับด้วยนะก็ขอให้พี่น้องหลายได้เห็นใจหลวงตาด้วยเห็นใจชาติของเราซึ่งเป็นชาติที่รักสงวนเต็มหัวใจของทุกคนด้วยแล้วมาบวกกันแล้วรวมลงสู่ทองคำอย่าให้ต่ำกว่า10 ตันนะคราวนี้นะ ถ้าได้ทองคำ10 ตันแล้วการหยุดนั้นนะไม่ต้องบอกมันคอยจะพังลงเวทีอยู่แล้วหลวงตา นี่หายใจเข้าแมวเข้าแมวใส่ทองคำ10 ตันนี่ตอนนั้นแหละกรุณาทราบไว้นะการเทศนาว่าการใครจะนิมนต์ไปเทศที่ไหนเราก็บอกตรงๆเลยเราจะรับให้เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น นี่ที่เรารับนี่ก็เราเพื่อทองคำ10 ตันพอทองคำ10 ตันสำเร็จเมื่อไหร่ไอ้เรื่องการรับนิมนต์อะไรมันก็ล้มของมันไปเองเพราะมันตะเกียกตะกายนะให้กรุณาทราบตามด้วยตามนี้ทุกคนทุกคนนะให้พยายามตั้งแต่นี้ต่อไปใครมีมากมีน้อยเอาเราสละเพื่อชาติไทยเราจมไปไหนถามตัวเองสิ เงินในกระเป๋าเรามีมาตั้งแต่วันอ้อนวันออกจนกระทั่งนี้กระทั่งวันนี้มันสร้างความแน่ใจให้เราได้อย่างไรบ้าง แต่เงินของเราที่บริจาคไปเพียงเล็กน้อยเข้าสู่กลางหลวงเราจะสร้างความร่มจมให้เรามีอย่างหรือให้ว่างนั่นสิ นี่ที่เป็นที่แน่ใจของเราสมบัติเข้าสู่คลังหลวงเราหายใจเต็มปอดได้ทุกคน อะไรก็ตามเข้าสู่จุดศูนย์กลางนี้แล้วคนไทยเราหายใจได้เต็มปอดเต็มปอดทุกคนจงขอให้พากันพยายามทุกคนนะ ไม่อย่างนั้นไม่ได้นะ หลวงตานี่อ่อนเต็มที่แล้วนี่ก็พูดถึงเรื่องว่า เวลาหลวงตาตายแล้วจะไม่มีใครแสดงอย่างนี้นะ เวลาท่านเหล่านั้นท่านจะเก็บไปตามนิสัยวาสนาของใครของเราไอเราก็เป็นไปตามนิสัยวาสนาของเราที่จะช่วยชาติบ้านเมืองมากน้อยเพียงไรเราก็ตะเกียกตะกายดังพี่น้องทั้งหลายเห็นนี่แหละ ที่เวลาหลวงตาตายไปแล้ว ทีนี้หลวงตาไม่มาได้มาเทศอีกอย่างนี้อีกนะจึงเป็นห่วงพี่น้องทั้งหลายมากให้พากันตั้งตกตั้งใจสั่งสมคุณงามความดีไว้ให้ดีใจนี้เป็นสำคัญมากนะ ใจนี้ไม่เคยตายให้จำคำนี้ให้ดี เรื่องร่างกายนี้มันแตกมันดับได้ทั้งนั้นแหละออกจากร่างนี้เข้าสู่ร่างนั้นออกจากร่างมนุษย์ถ้าสร้างบาปสร้างกรรมลงเป็นร่างเปรตร่างผีก็ได้ถ้าเราสร้างคุณงามความดีผุดขึ้นเป็นร่างเทวบุตรเทวดาอินพรหมได้ไม่สงสัยเพราะการทำดีทำชั่วให้ผลเสมอกัน ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เรียกว่าไม่มีทึไม่มีล้าสมัยทั้งสองอย่างทำบาปได้บาปวันยังค่ำทำบุญได้บุญวันยังค่ำผลเป็นของตัวเองทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วนั่นแหละให้พากันตั้งอุตสาห์พยายามตั้งอกตั้งใจนะเราอย่าลืมเนื้อลืมตัวว่ามาเป็นมนุษย์ก็มาภูมิใจอยู่กับมนุษย์คำว่ามนุษย์ไม่ได้พาเราไปหาความสุขความทุกข์ได้นะความคิดบาปคิดบุญต่างหากนะ คิดทางบาปมันจะพามนุษย์นี่จม ความคิดทางคิดชั่วมันจะพามันทำมนุษย์คือเรานี่ให้จมความคิดในทางดีสร้างด้วยความดีจะพามนุษย์เรานี่ขึ้นให้หลุดพ้นจากทุกข์ได้โดยประการทั้งปวงนะเอาละวันนี้พูดเพียงเท่านั้นแหละ